ตัวตั้งรับจ้าง
เออเพิ่น
เอิ้นไป
เอาก็ไปล้างรับจ้างนั่นล่ะเพิ่นให้ลางเทื่อก็ร้อยหนึ่ง
เออ
ลางเทื่อก็ห้าสิบพอได้ซื้อกิน
อืม
โดย
กับน้องล่ะเออ
ไปล้างเทื่อหนึงอันไหน
ห้าสิบบาท
ถ้วยเป็นร้อย
บ่แม่นสิไปเบิดมื้อใดหมดเวลาเพิ่นต้องการแล้วเพิ่นมาเอาบ่อนไกลนั่นล่ะ
รับจ็อบ
แม่นไปว่าไงก็ไปรับจอบแต่ว่าถ้วยนี่
เออ เออจบ
คือทางน้องฟ้าเพิ่นว่าเป็นร้อย
เออก็หลาย
เจ้าบ่ได้แพ้น้ำยาล้างจานชะไลบ่
ล้างหัน
บ่ได้แพ้จ้ะ
<laughs>
บ่แพ้ดีแล้วซะคอย กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนบ้านแกชิดมิตรแกเคียงที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พบพ่อกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่บ้าน ดงมะแงวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมา หาทาง น้องฟ้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเยี่ยมมายามถามข่าวว่าซั่นมีการเป็นอยู่บ่ได้มาดนเติบพี่น้องเอ้ยก็เลย ได้ได้แวะเข้ามาก็ ว่าบ่มีข้าวกินแล้วว่าซั่นเนาะ ทางน้องฟ้าเพิ่นก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากขาดเขินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้องดิ้นรนสู้หาดอกกระเจียว ขายไปวันๆพอประทังชีวิตไปซั่นเนาะ ฮ่าพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพ เพื่อได้ทำคลิปใหม่ๆเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนะ เอฟ ซี เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้ก่อนล่วงหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะไปว่าลายห้างเนาะก็สิได้พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี เฮาเข้าไปทักทายสบายดี ทางแม่ใหญ่แล้วก็ทางน้อง ฝ่าเพิ่นพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
ดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดีแม่ใหญ่
บ่ได้กินข้าวแล้วเลยนะ
อ่า
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับคือเก่าอยู่บ่แม่ใหญ่
เด็กกำลังกิน
เนาะ
ตัวตั้งรับจ้าง
เออเพิ่น
เอิ้นไป
เอาก็ไปล้างรับจ้างนั่นล่ะเพิ่นให้ลางเทื่อก็ร้อยหนึ่ง
เออ
ลางเทื่อก็ห้าสิบพอได้ซื้อกิน
อืม
โดย
กับน้องล่ะเออ
ไปล้างเทื่อหนึงอันไหน
ห้าสิบบาท
ถ้วยเป็นร้อย
บ่แม่นสิไปเบิดมื้อใดหมดเวลาเพิ่นต้องการแล้วเพิ่นมาเอาบ่อนไกลนั่นล่ะ
รับจ็อบ
แม่นไปว่าไงก็ไปรับจอบแต่ว่าถ้วยนี่
เออ เออจบ
คือทางน้องฟ้าเพิ่นว่าเป็นร้อย
เออก็หลาย
เจ้าบ่ได้แพ้น้ำยาล้างจานชะไลบ่
ล้างหัน
บ่ได้แพ้จ้ะ
<laughs>
บ่แพ้ดีแล้วซะข้อยนี่คันเห็นถ้วยกับ
ล้างแล้วก็เพิ่นก็ให้
น้ำยาล้างจานนี่แพ้ชะไลข้อย
ข้าวให้ของกินมาสู่น้องกิน
โอ้
แต่ละมื้อ
โดยโดย
บาดนี้ล่ะมันอยู่ยากแน่ล่ะ มันบ่มี
คันว่าไปนี่
นั่นล่ะ
ไปกับน้อง
ซื้อกินว่าซั่นซะแล้วเลยมา
ผู้ใหญ่เนาะไปล้างได้
มันบ่คุ้มกัน พ่อก็บ่มีบัตร แม่ก็บ่มีบัตร เจ้าอยู่ได้บ่ซะ
อ๋อเดี๋ยว
ไปเฮ็ดงานก็ไปจอบนั่นไปจอบนี่ละพ่อแม่ก็ได้เทื่อบ่มีก็บ่ได้ไป
หับจอบ
เออ
เล็กๆน้อย
บัดนี้ละกินบัดมื้อหนึ่งสามเทื่อกิน มันละบ่ทันกินก็สิมา
มันหลายคนบัดนี้
เออ
ๆหกปากกินบัดนี้
หก
ต่อครั้งหนึ่ง
ยังห้าบาทนี่นะ
มาหนึ่งยังหา
อืมยังห้า
มาทางนี้บัดหาดอกกระเจียวขายชื่อกินอีก
เออ
บัด
บัตรก็มันบ่มีบาทนี่นะไปเฮ็
โอ้ย
ขายดอกกระเจียวได้มื้อหนึ่งสามสิบพันบาท
ดงานคงที่แล้ว
มาชื่อมือหนึ่งสามสิบห้าพัน
บ่มีผู้เอางานคงที่นะ
อืม
บ่มีบัตรเด้ซะ
น่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
ไปหา
แม่น
จอบนั่นจอบนี่นั่นล่ะ
บ่ได้ไปหาเห็ดปวกบ่เห็ดปวกออกบ่ออกบ่ทางนี้
ออกแล้วน้องผ้าเฮ็ดปวก
ยังบ่ได้ออกจ้ะ
โอ้ยังบ่
เคยไปหาอยู่บ่เจ้าน่ะมาอยู่บ่หาเห็ดปวก
ได้เต็มกระตาจำไว้ไปเท่าใดก็
อืม
<laughs> แบ่งให้เด้อบาดนี้เด้อ
คันมันออกกันได้
เต็มกระตา
ได้เต็มกระตาว่ะพี่น้องทางบ้านบ่าวกับไพ่เนี่ยโอ้ยแกจะรถไถมาพี่น้องไปหาบ่ได้มาออกไปยามใดนะมันหลาย
แก่คน
มันหาย
แก่คนคนไปหาหลายบ่แม่นเห็ดปวกหลาย
หัว
แม่น
แก่คนมา
เอาไหนยังหัว
คนนั่นขามาน่ะ
เต็มรถอ่ะเนี่ย
เต็มรถ
เต็มรถรถไถน่ะจนบ่มีหวังนั่งขาไปจักไปตอนใดบ่จัก
เออ
อืม
ผู้บางคนก็ไปตั้งแต่มือใหม่ผีใต้โคมแต่ยังไปก็มีพี่น้องบัดขามาเพิ่นเมื่อยบัดนี้เต็มมายะรถไถข่อยบ่แม่นว่าเฮ็ดปวกได้หลายนะคนคือน้องฟ้าก็อยู่ไปหากับมานได้เต็มกระตาจ้าว่ะ
ไปแต่ไก่คันกกเออ
อืม
ส่วนหลายนี่สิไปหาทางไหนน้องฟ้าส่วนหลาย
ตอนนี้มันบ่มีป่าแล้วจ้ะ
แน่บัดนี้เจ้าคนหม่องเฮ็ดออกบัดนี้ฮะหม่องเคยเอาเจ้านั้น
ไป
เรียบร้อยก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ไปชวนอ้อยมาแล้ว
แม่นบ่เหลือหยังบัดนี้
เป็นมันต้นเป็นชวนมันต้น
ปีนี้ยันบ่มานข่อยเบิ่งนี่ไปจอบหม่องเก่าโอ้ยแปลนแล้วว่ะเขาเฮ็ดดูอ้อมแล้วหม่องนี่บ่ได้ซ้ำว่ะไปจอบเบิ่งหม่องนั้นอีกบัดนี้แปลนคือเก่าเฮ้ยเนาะยังบ่ได้กินข้าวซ้ำมื้อนี้เนาะ
บาง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวหลานสาวกับหน้าสาวนั่นนี่เนาะ
อืมอา
ซ้ำกัน
หลานสาวก็มา
หลานสาวหลานสาวกับอา
ฝาแฝด
อืม
คือฝาแฝดเลย
ผู้หนึ่งสิบสิบตัวใดก็ผู้หนึ่งนะ
สิบหก
น้องน้ำเป๊ปซี่นี่สิบหกบ่หรือสิบเจ็ด
น้ำสิบหกปี
เอ้าน้อง
ย่างเขา
น้องฟ้ากะสิบหกย่างเขาแล้ว
อืม
นี่สิบเจ็ดยังออกสิบหกยังออก
ที่จีนยังออก
อันนี้สิบหกสิบหกยังออก
อันนี้ก็ย่างข้าวคือกันผู้อานี่ก็ได้
ไปหา
น้องน้ำนี่ก็ได้
ดอกเจียวนี่ไปเหมือนกันบ่หรือไปแต่น้องฟ้าไป
บาง ไปนำหมู่กะหมู่มาชวนกะบางทีก็ได้ไปคนหนึ่งมันอัดสามบ่ได้เดะ
อ๋อไปรถจักร
โดยเอา
เดี๋ยวว่ารถไถนะ
ไกล
มันก็ได้ไปหน่อยคนมันก็นั่นได้เงินหลายแล้วเนี่ยนะเนาะปกตินี่ไผสิได้ไปดุกว่าหมู่เจ้าบ่หรือว่าน้องฟ้า
จักกันสิเสียใส่ก็บ่รู้คือกัน
เอาผู้ที่ได้ไป
ผู้หนึ่งไปกับผู้หนึ่งอยู่
เรื่อยกว่าหมู่นะ
หนึ่งเขา
บางทีก็ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งก็อยู่
คันน้องฟ้าไปกับน้องน้ำอยู่
โอ
คันไปเบิดสอง้ไผสินึ่งข้าวอยู่ให้แม่ใช้
บ่คันว่าแต่ละมื้อนี่ไผสิเป็นผู้ได้ไปเรื่อยกว่าหมู่นะคือว่ามื้อนี้ข้อยไปมื้ออื่นก็ข้อยก็ไปอีกจังซี่นะ
เปลี่ยนกันไป
เปลี่ยนกันไปมื้อนี้เจ้าไปมื้ออื่นเนี่ยเจ้าอยู่ข้อยไป
โดยคันมีงาน คันบ่มีก็บ่ได้ไป
เออหากไปแต่ละมื้อนี่หมานกูคนบ่
โดย
หาดอกเจียวนี่หมานกูคนเนาะดอกเจียวนี่มันฮู้บ่คือหมาน
สองสามคนนี้ไร
มันฮู้บ่หรือว่ามันไปบ่เป็นคือว่าหมานไปไปคือว่าหมานแท้
ก็ได้อยู่บ่ดอกหนึ่งก็สองดอก
เออ
หมดไปเลยคือ
รถมานก็ได้สาม
หน่อไม้หน่อไม้นี่เช้าไปหาได้เนาะตอนนี้
โดย
ไม่กับมันด้วยกัน
หน่อไม้ก็มานอยู่ที่ไปยามมา
ยำละ
ขันในยามมันเดือน
เดินจ้อง
ของก่อนนี่หังแห้ง
ออกลายไปหาได้
ยังมาน
เดือนเก้าเดือนสิบพุ่นหวานแล้วไม่นะ
ยำ
หน่อไม้ก็ฮู้ได้หน่อไม้นี่เนาะ
งามผล
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันยังอึด
ส่วนลายนี่สิหาหน่อไม้ยังแถวนี่ทางนี้
หน่อไม้บงหน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่ก็มีบ่
โดย
ยามใดหน่อไม้ไร่ออก
ออก
ยามนี้ออกแล้วบ่
เข้ากันล่ะ
ยามนี้มีแล้ว
มี
แหนงมันบ่ได้ว่าหน่อมันยามนี่
แรงไฟไหม้
โอ้บ้าน
มันก็
บ้านอ้ายนี่ผู้ใดเดือนเก้าเดือนสิบผู้ใดมานานหน่อไม้ไร่
อืมคือกัน
เอิ้น
ฮู้แท้ฮู้ว่าได้พุ่นน่ะทืบตีนใช้ตุ๊บๆกับบ่แล่น เลเสียบใช้น้ำไปแม่ไปแม่กับบ่ไป
ฮักมาเซิร์ช
เป็นกระเป๋าไปมือหนึ่ง
แรงไฟไหม้
กระเป๋าซองกระเป๋าพู้นแหละนอนบางใหญ่บางใหญ่หน่อไม้ไร่
มันหลายจะเชื่อแล้ว
เออ
ได้เยอะเสียบ้าง
อยู่พุ่นน่ะมันหลายป่าหน่อไม้ไร่หลาย
นึงคันยามมันหลายกับสองสาม
เออพี่มันเป็นบ้านหลายเนาะเพิ่นบ่ได้หามได้ห่วงที่หาหน่อไม้
บ่เจ้า
หาอยู่พูนดงศรีวิไล
อืมไกลเติบได้นี่เนาะ
บ้านศรีวิไล
ไกล แม่
ผมอ้าง
ใช่บ้านศรีวิไล
บัดยามไปหานี่
ทางทางลง
ย่างไปบ่หาหน่อไม้ไร่
อ้า
โดย คันไปในห้องนี่ก็ย่างไป
บัดมาได้ค่ะ
ตามมาก็ย่างมา
บ่นักบ่หาบหน่อไม้
แล่น
หาหน่อไม้นี่หาประกันโลดกว่าเบิ่งนี่ลาบไปเท่าเดียวเท่านั้น
น่ารักเลย
ยืน
ไปสองคนคือยุพรหาเปลี่ยนกัน
เอาง่ายแค่ไหน
ยืนอยู่ในนี่แหละรับเตะหัว
เอ้ยน้องฟ้า
โดย
<laughs> มาบ้านมาเฮือนบ่มีบัตรลงไป มาเบิ่งแม่ย่าบัดนี้ พัดกันไปหาดอกกระเจียวขายพี่น้องมื้อนี้ขายไปแล้ว ได้เงินสามสิบพันบ่
โดย
ซื้อไปแล้วเงินสามสิบพันยังอยู่
ยังทันเราไปซื้อจ้ะ
ยังบ่ทันได้ไปซื้อ
โดย
บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยัง
คันไปเข้าร้านก็เห็นหยังก็อยากได้เบิด
บ่พอจำนั้นเนาะ
บ่พอ
อ๋อใส่เป็นดีๆซะนี่ฮะ <laughs> ใส่เป็นดีๆพี่น้องเงินสามสิบห้าพันอยากได้เห็นหยังจะได้เบิดผู้พ่อว่าซั่น บ่ธรรมดาพี่น้อง อากับ อากับหลาน อายุ ไล่เลี่ยใกล้เคียงกันหัวเพียงหัว กำลังสิ ขึ้นสู่วัยสาวแล้วนี่ฮะ แต่ยังบ่ทันได้ฮอดอายุสิบแปดปีพี่น้อง กำลังอีกจักสองปี งามปานแต้มพี่น้องแต่ละคน พี่น้องผู้ปิ่นหน้าไปทางใหม่
ข่อยก็งามคือกันนะ
จักสิว่าจังได
กล้องจันบ่งาม
งามแท้งามว่าเป็นน้ำกล้องบ่หรือว่าเป็นน้ำคนงาม แต่งามแหน่กล้องนี่
กล้องเจ้าน่ะบ่งาม มาเบิ่งตัวจริงเฮาน่ะงามกว่า
โอ้
นั่งไว้อันนี้
ของแท้ดีชานี่ฮะ น้องฟ้านางฟ้า บนดินพี่น้อง
ตกยนต์
ตกมาแต่และนางฟ้าแต่เก่าอยู่สวรรค์เนาะอันนี้มา
ตกยนต์อยู่เลยแบบมัน
อยู่บนดิน
ดึงจ้องออกมา
ไก่โพดตกจน
อืม ตกอยู่นางแอะและตกไปถึงฟ้าลงมา
งามมาด้วย
งามเฉยหัวแงก ว่ากับบ่เป็นบาดนี่ ย่านบ่มีผู้มาเอาบ่
ถ้าอยู่แบบคนนั้นเพื่อนช่วยเหลือ
น้องฟ้า
โดยย้านคนบ่มา
ทุกยาก
เออย่านบ่มีผู้มาเอา
ได้อยู่
อายุยังบ่ทันใหญ่ให้อายุใหญ่ก่อนอายุหลายก่อนเนาะจังเอา
ยาก ยาก
เอาฮอตสามอะไรสิเรา
อายุหลายบ่ย่าน
เอาฮอตสาม
แต่ตอนนี้ ยังน้อยอยู่
อืมการเพิ่นว่าทายเปิดใจ
บ่ได้เห็นถ่าย
ว่าถ้าเปิดใจยาก
บ่ได้ถ่ายเปิดใจดอกนี่ถ่ายความงามให้อัน หนุ่มๆเบิ่งซื่อถ้ารอใหญ่กว่านี้ก่อนเออพี่น้องเอ้ย
แบบแบบท้ายให้มีผู้เลี้ยงก็เลี้ยงไว้บ่
แม่น
มีห้านหนึ่งเลย
ถ่ายให้อันดิบซีเบิ่งก่อนน้องฟ้าตัวเป็นๆตกสวรรค์ ตกแต่ฟ้านางแอะด้วย
บ้านห้าไปหลาย
<laughs> ย่างย่อยๆบนดินบาดนี้พี่น้อง <laughs>
ชีวิตประจำวันคือหาดอกกระเจียว
ชีวิตประจำวันคือตื่นตั้งแต่ไก่โฮไปหาดอกเจียวมาขาย บ่เอาข้าวเอาน้ำไปอดเอาอยากอะมากิน ได้มือหนึ่งสามสิบพัน ไปซื้อเฝอมาแล้วถ้วยละสามพันบ่หรือถ้วยตัวได้เฝอนะ
เออคันคันข้าว คันข้าวเก็บค่าน้ำมันกับบ่ได้
เทื่อละซาว
ถ้วยละสามจ้า
โดย
ยี่สิบ
ถ้วยละเช้านี่เป็นเงินเงินไทยนี่จักจักบาท
โอ้แล้วคำบ่จักเงินไทย
เอ้าคือว่าหากนมานี่
เงินไทยเอามาพี่แต่เงินลาวก็บ่คือกัน
เออบ่คือกัน ฮอดบ่อัน ชาบาทเนาะชาพันฮอดบ่
สี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สี่สิบ
สามสิบไปจักเลย
สี่สิบบาทแม่นบ่เฮ้ย
สี่สิบหรือสามสิบห้า
เก้าบาทนะคะได้แต่สิบพันหนึ่งได้ ถ้าเป็นร้อยเขาอะไรเป็น
ฮ่าพี่น้อง ผู้ แม่ค้าแล่นแล้วพี่น้องแล่นไปขายอย่างเด้ โอ้ถงละเช้าพี่น้องดอกกระเจียว ทางอัน เอื้อย น้อง น้ำเป๊ปซี่ว่าสั่นพี่น้องเอ้ยมีทานมีอย่างขายพี่น้อง ถ้าว่า พี่น้องป้องปลาย เอฟ ซี เฮา เดินทางไปทางมาถ้าว่าต้องการท่า ทานหรือว่าดอกเจียวหน่อไม้ก็มีพี่น้องเอ้ย ทางนี้กับทานมานี่ก็มีทานนี่พี่น้อง อ้าวแม่แม่นผู้ยังอันอ้าอยู่กกไม้ โอ้นึกว่าเป็นยังมาปีนกกไม้นี่เอ้าโตตุ้ยโลพี่น้องบ่ยันเจ็บบ่นี่ โอ้เก่งดีนี่ เก่งดีเจ้านี่โตนกกไม้เนาะ
ลูกอันนั้นแหละนี่นะ
โอ้